ที่จะอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นในประเทศอังกฤษเองเขามีฝ่ายขุนนางเขามีฝ่ายสามัญชนเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติได้ผมก็คิดว่านั่นคือวาระแห่งชาติของประเทศไทยที่ท้าทายนายกที่ชื่อว่าที่นายกที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรผมเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น มานานและผมได้นำเสนอไว้ใน ทางออกประเทศไทย ต้องปฏิวัติประชาธิปไตย ผมกราบเรียนนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เนี่ย ผมเรียนไว้ในหนังสือ เล่มนี้ถ้าท่านดูหน้าปกก็คงจะเห็น ถ้าท่านที่มีหนังสือแล้วผมถ้าอ่านยังไม่ถึงช่วยกรุณาพลิกไปดูที่หน้า 291 เป็นบทส่งท้ายในตอนที่ 7 ว่าทางออกวิกฤตการเมืองไทย ซึ่งได้ขอให้พิจารณา ในวาระ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเยียวยาในระยะเปลี่ยนผ่านหรือระยะสั้น แล้วก็มองว่าระยะยาวควรจะทำอย่างไรผมกราบเรียนสั้นๆว่าสิ่งที่ได้นำเสนอไว้เพื่อเป็นแนวทางของประเทศไทยก็คือว่าประการที่ 1 เราจะต้องเอาความจริงมาเปิดเผยไม่ว่าความจริงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 เมษายนหรือ 19 พฤษภาต้องนำมาเปิดเผย ให้ชัดเจนว่าใครถูกใครผิดใครปฏิบัติการชอบทำหรือไม่ชอบทำชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไร ประการที่ 2 ถ้าหากว่ามีการทำผิดกฎหมายอาญาก็ควรจะมีการพิจารณาลงโทษ ตามธรรมดาแล้วในลักษณะของการลงโทษกฎหมายอาญามันก็อาจจะมีหนักมีเบาซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะให้เกิดการปะทะกันจึงมีหลายท่านบอกว่า ควรจะได้มีการนิรโทษกรรมซะสำหรับคนที่ทำผิดแต่การนิรโทษกรรมนี้มันมีปัญหาครับบางทีมันเป็นประโยชน์กับฝ่ายเผด็จการเป็นฝ่ายถืออำนาจก็คือว่าฝ่ายปฏิบัติการสังหารทำให้คนเสียชีวิตไปถึง92ศพนี่บอกว่าอ่ะตายก็ตายไป มาเริ่มต้นกันใหม่อะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นความยุติธรรมของฝ่ายที่มีอำนาจต่อไป อย่างนี้ก็คงจะมีความขัดแย้งกันเช่นเดียวกัน ประเด็นที่ 3 ก็คือว่าน่าจะต้องมีการพิจารณาเรื่องการชดเชยและเยียวยาความจริง ช่วงที่ ได้มีสอช.หรือเป็นรายงานของ ท่านอาจารย์คณิตนานครกับคณะก็ได้มีการนำเสนอไป เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วตัวเลขชัดเจนครับเดี๋ยวผมจะกราบเรียนใน สาระของรายงานว่า ในรายงานที่อาจารย์ดร.คณิตนานครกับคณะ ได้ทำเสนอรัฐบาลอภิสิทธิ์เมื่อ 2554 เมษายน รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด 92 ศพ ทุพพลภาพ 4 ศพ โทษ 4 คน บาดเจ็บสาหัส 86 บาดเจ็บธรรมดา 599 ผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอีก 984 สูญหายไม่ได้พูดถึง รวมแล้วก็ประมาณ 2,000 คนได้มีการ เสนอเพื่อการเยียวยาให้เงินช่วยเหลือต่อรายเฉพาะผู้เสียชีวิตนี่ 400,000 บาทต่อคน รวมเป็นเงิน 36 ล้าน8แสนแล้วก็ผู้ทุพพลภาพ ให้ มีการชดเชย 325,000 บาทในการชดเชยอะไรต่างๆนี่ผมคิดว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ยังไม่ได้ทำ เท่าที่สรุปเป็นรายงานฉบับนี้นะครับของท่านอาจารย์ดร.คณิต ณ นครของคอป.ที่ว่าเนี่ย โดยสรุปผมเรียนว่า 1มีประเด็นว่าอย่างน้อย ผู้เสียชีวิต13รายหรือ13ศพตายเพราะ ฝีมือของทหาร อันที่สองก็คือว่ายังไม่มีการนำเอาทหารขึ้นศาลดำเนินคดีแต่ประการใดเพราะว่ามีอำนาจสั่งการแทรกแซง มาจากภายนอกอันที่สามก็คือว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องประชาชนมาชุมนุมเนี่ย ไปให้หน่วยงานที่ชื่อว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI มาเป็นผู้กำกับดูแล DSI วันนี้ก็มีอธิบดีชื่อว่านายธาริตเพ็งดิตนะครับ ซึ่งข้อความเห็น ของคณะกรรมการคอป.เนี่ยพูดชัดเจนว่า DSI นี่เป็นเครื่องมือของรัฐบาลอภิสิทธิ์เป็น ผู้กำกับดูแลโดยรองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ แล้วก็ DSI นี่ได้ทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งกับผู้ที่มาชุมนุมที่เรียกว่าคนเสื้อแดงเนี่ย จึงเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขยายตัวออกไปจนวันนี้ก็ยังมีคนติดคุกอยู่หลาย ผมไม่แน่ใจว่าออกไปกี่คนจาก 417 คน วันนี้ก็รวมทั้งคุณจตุพรพรหมพันธ์ที่ได้รับเลือกตั้งจากประชาชนคงจะมีคนพยายามที่จะไม่ให้เขาเป็นสสอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ คุณหมอบางคนนะครับ ประการที่ 4มีความเห็นจากคอป.ว่าปัญหาส่วนหนึ่งก็คือศาล ไม่ได้สนใจบริบททางการเมือง ไม่ได้สนใจความเป็นจริงและก็ไม่เป็นกลางกรณีที่เป็นคนเสื้อเหลืองที่ยึดสนามบินยึดทำเนียบวันนี้ก็ไม่มีการถูกจับไม่มีการจับกุมคุมขังแต่ประการใดแต่ว่าคุมขังแต่คนเสื้อแดงเพราะฉะนั้นวันนี้ ศาลไม่เป็นกลางตัดสินไม่ให้ประกันคนเสื้อแดง แบบไม่ดูองค์รวม เพราะฉะนั้นข้อเสนอของ ทีมงานของอาจารย์ดร.คณิต ณ นครบอกว่าหนึ่งจะต้องปล่อยคนเสื้อแดง โดยเฉพาะควรจะให้มีการประกันตัวระหว่างพิจารณาคดีและควรจะมีการจับเอาทหารที่ได้ทำอาชญากรรมหรือการสังหารประชาชนอย่างน้อย 13 รายนั้น มาขึ้นศาลจะเป็นศาลทหารหรือศาลใดก็สุดแท้แต่ถ้าไม่ทำตามหลักความยุติธรรมอย่างนี้ก็คงจะลำบาก อันนี้คือ มาตรการส่วนหนึ่ง เรื่องการช่วยเหลือชดเชยและเยียวยามาตรการที่ผมเสนอเห็นว่า น่าจะได้มีการทำอีกประการหนึ่งก็คือให้ควรจะได้มีการปลดเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง และห้าม ข้าราชการที่ทำผิดนั้นดำรงตำแหน่งทางราชการอันนี้ก็ ไม่ได้ไปชี้เฉพาะเจาะจงไปที่บุคคลชื่ออะไรอย่างใดนะครับธรรมดาเวลามีการกระทำผิดถ้าหากเอาผิดคนยิงคนกระทำไม่ได้เนี่ยส่วนมากเขาจะเอาผิดผู้ที่สั่งการอันนี้เป็นหลักการเดียวกับกฎหมายหรือศาลอาญาโลกหรือ ICC ว่าเขาให้หัวหน้ารัฐบาลหรือผู้ที่รับผิดชอบแทนเป็นผู้ ถูกกล่าวหาวันนี้ ฝ่ายนปช.ก็ได้มีการร้องต่อศาล ICC แล้วไม่รู้ผลจะเป็นประการใดก็รอฟังก็แล้วกัน ประการที่ 5 ก็คือว่าควรจะได้มีการยกเลิกหรือปฏิรูปองค์กรหน่วยงานที่เป็นกลไกรัฐหรือสถาบันที่ทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดแจ้งควรจะมีการปรับปรุงเนื้อหาสาระขององค์กรบทบาทหน้าที่ ใหม่ ให้อยู่ในฝั่งของประชาธิปไตยนะครับอันนี้คงจะหมายถึงองค์กรเช่น องค์กรอิสระต่างๆผมไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกัน ประการที่ 6 คือมีการพูดถึงเรื่องการนิรโทษกรรมซึ่งผมกราบเรียนในตอนแรกแล้วว่าเรื่องนี้ก็ควรจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ควรจะ ให้มีการพิจารณาเพราะว่าความจริงเรื่องนิรโทษกรรมนี่เป็นเรื่องที่มีหลายคนบอกว่ามันจะเป็นการปรองดองที่ดีแต่ความจริงแล้ว มันเป็นมาตรการที่ถือว่าเป็นการปล่อยผู้ร้ายลอยนวลได้ ถือว่าเป็นมาตรการที่ ถือกันว่าตายแล้วก็แล้วไป ที่แล้วก็แล้วกันไปมาเริ่มต้นกันใหม่อะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่หลายคนคงจะไม่ยอมรับอันนี้ก็คือเรื่องเบื้องต้นที่คงจะต้องไปดูที่ ข้อกำหนดในกฎหมายในรัฐธรรมนูญรวมทั้งเรื่องของความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมของไทยว่าตรงไหนที่มีปัญหา การพูดจาเรื่องนี้ก็มีหลายคนมาบอกว่าเอ๊ะจะ ทำให้เกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะจากฝ่ายกองทัพที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติการที่ค่อนข้างจะชัดเจนมีการวางแผนชัดเจนผมเรียนว่า รายงานที่ผมนำเสนอท่านเมื่อสักครู่เนี่ยผมอ่านแล้วก็ตกใจว่า ความจริงรายงานนี้ มีการเผยแพร่อยู่ในสื่อมวลชนอยู่ปัจจุบันนะครับ ผมเรียนว่าวันนี้ผมเอ่ยถึงหนังสือของ ในท้องตลาดเล่มหนึ่ง เอาว่าเอาเล่มนี้ก็แล้วกัน ถ้าดูปกอย่างนี้โลกวันนี้วันศุกร์เนี่ย ผมก็คิดว่าท่านอาจจะ เข้าไปดูที่หน้า 5เป็นต้นไปหน้า 5 6 7 8 ได้มีการนำเสนอค่อนข้างจะชัดเจน โดยสรุปก็คือ ในรายงานของกรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับ ที่ชื่อรายงานในบทที่ 7 บทเรียนยุทธการการกระชับวงล้อม ในพื้นที่ราชประสงค์ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคม 2553 กราบเรียนท่านโดยย่อ ว่า หนึ่งได้มีการสั่งการ ในรายงานที่ระบุไว้ชัดเจนว่า นายกรัฐมนตรี อภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้สั่งการในที่ประชุมสอช.ในวันที่ 12 พฤษภาคมให้ฝ่ายทหารเริ่มต้นปฏิบัติการตามแผนยุทธการที่วางไว้พูดง่ายๆว่ามีการวางแผนยุทธการต่างๆเตรียมพร้อมไว้อย่างน้อยที่ การประชุมที่ผมไม่แน่ใจคงจะเป็นราบ 11 กระมัง หลังจากนั้นก็ ว่าเจตนาหรือเป้าหมายของการ ยุทธการก็คือจะต้องให้มีการยุติการชุมนุมไม่ใช่ยุทธการกระชับวงล้อมเพื่อให้มีการเจรจาให้คนเสื้อแดงยอมสลายการชุมนุมไม่ใช่ฮะ ก็คือให้ยุติการชุมนุมเลยก็คือใช้มาตรการเด็ดขาดซึ่งมีการใช้กำลังพลถึง3กองพล โดยแม่ทัพภาคที่1เป็นผู้กำกับดูแล ในภาพรวมทั้งหมดแล้วก็มี3กองพลนะครับได้มีส่วนร่วมในการ ดำเนินการรวมทั้ง3กองทัพก็คือกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ ได้มีการเตรียมการกันค่อนข้างจะพร้อมมูล รวมถึง มีการระบุในเอกสารอย่างชัดเจน ว่าหน่วยทหารที่ใช้เป็นหน่วยสำคัญก็คือหน่วยสไนเปอร์ ซึ่งเป็นหน่วยแรกๆในการเข้าสลายโดยการยึดพื้นที่สูง ซึ่งกล่าวถึงอาคารเคี่ยนหงวนและอาคารบางกอกเคเบิล ท่านคงจำได้ว่าอาคารเคี่ยนหงวนก็คืออาคาร แรกที่อยู่ตรงหัวมุม ของถนนวิทยุที่มีถนนสารสินตัดผ่านจากวิทยุไปที่ราชดำริ คงจำกันได้นะครับแล้วก็มีตึกสูงตึกสูงทั้งหมดตรงนั้นจะมีหน่วยสไนเปอร์ขึ้นไป ยึด บนพื้นที่แล้วคนผ่านไปผ่านมาถ้าหากว่ามองเห็นว่ามีการถืออาวุธก็จะมีการส่องด้วยสไนเปอร์สไนเปอร์นี่เป็นอาวุธที่แม่น ยิงระยะไกลถึง 1,500 เมตรหวังผลนะหวังผลได้ทีเดียวแต่ว่ายิงได้ไกล แล้วก็สามารถทำลายเป้าหมายในระยะ2 กิโลเมตรได้แต่ว่าในพื้นที่ในเมืองนี่ ก็ถือว่าประมาณ 400-500 เมตรนี่ก็ถือว่าไม่พลาดมีการเบิกกระสุนไปประมาณ 3,000 ลูก ในส่วนที่เป็นกระสุนของสไนเปอร์นะครับแต่ว่านำมาคืนเพียง เห็นตัวเลขว่าประมาณ380หรือยังไงแปลว่าใช้ไป 2,000 กว่าก็แปลว่า คงจะมี การยิงพลาดบ้าง ที่มีการสรุปกันหลายข้อผมดูแล้ว12ข้อ ก็สรุปว่าในยุทธการ การกระชับวงล้อมที่ราชประสงค์นั้นก็คือว่า1มีการสนับสนุนทางการเมืองชัดเจนพูดถึงความสำเร็จ ทางยุทธศาสตร์และทหารและนโยบายของรัฐบาล ก็คือใช้คำว่ามีการสนับสนุนโดย political will หรือนโยบายของรัฐบาลสนับสนุนชัดเจนมีการวางแผนเป็นขั้นตอนรัดกุมมีเสรีในการปฏิบัติการตามกรอบเวลา มีการปฏิบัติการด้านการข่าวสารมีการปิดข่าวมีการให้มีการแถลงข่าว ได้มีการล้วงความลับ จากฝ่ายผู้ชุมนุมนปชเนี่ยรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงถ้าหากจะใช้อาวุธใด การใช้หน่วยสไนเปอร์ ของทุกกรมที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่อยู่บนตึกสูงก็สามารถจะปฏิบัติการได้อย่างดีทั้งบนถนนวิทยุและบนถนนสารสิน ในข้อที่ 5 ก็บอกว่า ในเรื่องการเข้าดูแลความปลอดภัย ก็คือมีการเข้ายึดพื้นที่สวนลุมพินี ได้เรียบร้อยตั้งแต่ประมาณ ตี 3ของคืนของเช้าวันที่ 19 พฤษภาคม โดยมีข้อสันนิษฐานว่ามี ผู้ก่อการร้ายไม่ต่ำกว่า 500 นายอยู่ในสวนลุมพินี แล้วก็มีขบวนการล้มเจ้าต่างๆที่มีการกล่าวหากัน สุดท้ายก็มีการปฏิบัติเป็นระบบระเบียบครับมีกองกำลัง 3 กองพล นายทหารไม่ต่ำกว่า 20,000 นาย เข้าร่วม เช่นพลม2รอพล1รอ แล้วก็ เยอะครับมี ก็คือร31รอผมเองไม่ทราบว่าหน่วยใดอยู่ตรงไหนเพียงแต่ผมเรียนจากรายงานฉบับของ กรมยุทธศึกษาทหารบกผมก็เรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่นำมาสู่การขัดแย้งในปัจจุบัน อันนี้ผมเรียนท่านผู้ชมว่า เป็นเรื่องความขัดแย้งที่ผมอยากจะให้คำนึงถึง สภาพสาเหตุ ที่เป็นมาแล้วก็แสวงหาแนวทางในการปรองดอง ผมเสียดายว่าเวลาของรายการเราหมดพอดีผมตั้งใจว่าจะเรียนท่านผู้ชมว่าในเรื่องที่สองที่เป็นงานท้าทายของรัฐบาลใหม่คือเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการ ถอนตัวจากเวทีโลกหรือถอนตัวจากภาคีมรดกโลกของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็ผมมีความเห็นที่จะกราบเรียนท่านผู้ชมว่า ประเทศไทยน่าจะพลาดไปในเรื่องของการดำเนินวิเทโสบายในด้านการต่างประเทศโดยการถอนตัวจากโลกศิวิไลหรือถอนจากยูเนสโกซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยเป็นสมาชิกขององค์การนี้อยู่ องค์การยูเนสโกก็ถือว่าเป็นองค์การว่าด้วยการศึกษาศาสนา วิทยาศาสตร์ของโลกนะครับส่วนเรื่อง การขึ้นทะเบียนมรดกโลก ของ สิ่งที่เป็นมรดกของไทยเช่นสุโขทัยอยุธยา ป่าเช่น เขาใหญ่อะไรอย่างนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกของไทยนี่รวมแล้วประมาณ5รายการและจ่อที่จะเป็น ภาคีเขาอยู่อีกประมาณ3รายการการถอนตัวจากมรดกโลกจากการตัดสินใจของรัฐบาลอภิสิทธิ์และคุณสุวิทย์คุณกิติเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานี่ผมถือว่ามีการเสี่ยงต่อความผิดพลาดซึ่งความจริงเรื่องใหญ่อย่างนี้ที่จะถอนประเทศไทยออกจากเวทีสากลเนี่ยควรจะต้องได้รับการยอมรับจากประชาชนหรือตัวแทนของประชาชน ถ้าได้มีการทำ referendum หรือการทำประชามติ หรือการเข้าที่ประชุมของรัฐสภาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ก่อนก็น่าจะมีความเหมาะสมแต่ว่า timing หรือห่วงเวลาของการดำเนินการเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นข้อผิดพลาด ผมจึงคิดว่าเรื่องนี้ผมอยากจะขออนุญาตท่านผู้ชมเพื่อจะนำมา เป็นเรื่องสำคัญ ในการพูดจากันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากวันนี้แต่เวลาเรามีจำกัดเนื่องจากว่าไปใช้เวลากับเรื่องการปรองดองค่อนข้างจะมากก็ขอเรียนว่าปัญหาการถอน ประเทศไทยออกจากภาคีมรดกโลกหรือยูเนสโกซึ่งมีกรรมการอยู่ 21 ประเทศเนี่ยทำให้สถานะของประเทศไทยในเวทีต่างประเทศนี่สูญเสียไป วันนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้จะต้องมีการเยียวยาโดย รัฐบาลใหม่ของว่าที่นายกหญิงคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรผมขอนำเรื่องนี้มากราบเรียนท่านในสัปดาห์ต่อไปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้หมดเวลาครับขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ thaitoday จากกระผมวิบูลย์แช่มชื่นวันนี้สวัสดีครับ